อืม จะว่าไปแล้วนะ ผมก็อยากมีสารคดีเป็นของตัวเองมั่ง แพรทิโอซอรัส บรรพบุรุษแบคคิโอซอรัสและไดโนเสาร์คอยาวอื่นๆ อาศัยด้วย อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว และมันพยายามจะหนีนักล่า ที่เหนือกว่า และกินเนื้อพวกมันได้สนุกมาก มันคือ เฮอริวดาซอรัส ไดโนเสาร์ยักษ์ช่วงแรกๆ ที่เป็นประเภทกินเนื้อ เลยล่า แพรทิโอซอรัส เป็นอาหาร เฮอริวดาซอรัส จึงพุ่งเข้าไปกระโจนใส่แพรทิโอซอรัสจนเหลือเพียงแค่ตัวเดียว และมันก็พยายามจะกิน จนเอาชนะหมาได้ แบล็คคิโอซอรัส เป็นตัววิวัฒนาการจาก แพทิโอซอรัส ตัวต้นเรื่อง ของสารคดี และมันดัน เดินไปพบกับอัลโลซอรัส กลุ่มใหญ่ ที่พยายามจะล่าสเตโกซอรัส และแบคคิโอซอรัสเห็นเช่นนั้นก็เลยตามไปช่วย แล้วมันก็สู้กันอย่างดุเดือดและพลาด และสเตโกซอรัสและ แบล็คคิโอซอรัส เลยจำเป็นจะต้อง จัดการอัลโลซอรัส ให้ไม่เหลือตัวเดียว แล้วก็บางตัวที่ได้หายสาบสูญจาก สารคดีชิ้นนี้ และมันก็ตาย เอ้ยทำไม อัลโลซอรัสมันถึงแพ้ได้ ทั้งๆที่มันเป็นนักล่า เหล่าไดโนเสาร์ ในตอนเช้านั้นกำลังอพยพวิ่งหนีคาโนและไดโนนิงคัส และมันก็เปลี่ยนใจไปหันไปสู้กับมันแทน และมันก็จะขึ้นเรื่อง ให้ ผู้ใหญ่เนี่ยจัดการเอาไว้ก่อนเสมอเลย และพาราซอ พยายามจะช่วยเพื่อนที่เหลือ แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ และไทรเซราทอปส์ ตัวหนึ่งได้ฆ่าคาโนทอรัสไปหนึ่งตัว และก็ไดโนเสาร์กินเนื้อพวกนั้น ก็ได้แพ้ไป ไม่ใช่แค่บนบกเท่านั้นที่วิวัฒนาการ ใต้น้ำก็เกิดการวิวัฒนาการขึ้น แล้วก็เกิดเป็น ไดโนเสาร์ ที่ไม่มีความเอาเป็นไดโนเสาร์เลย มันคือโมซาซอรัส และอีกตัวนึงก็คือโคโตทัสควิด ทั้งคู่เป็นสัตว์ทะเลเหมือนกันจึงต้องแย่งชิงเหยื่อ และทั้งสองก็ได้สู้กันจนโคโตทัสควิดแพ้ นี่แหละถึงจะเรียกว่านักล่า เทอริซิโนซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชที่เล็บยาว และคอมีความยาวมาก ต้องมาเผชิญกับ บราโยนิก ซึ่งเป็นสัตว์ ที่กินเนื้อในตระกูลของสไปโน และก็ได้สู้กันอย่างดุเดือดและผ่าน และเทอริซิโนซอรัส พยายามจะ ฆ่าบรานิโอนิก และศึกนี้ก็ได้มีผู้ล่าหน้าใหม่ อย่าง ไทแรนโนซอรัส บรานิโอนิกนั้น ต้องรีบ เพ่นหนี ไทแรนโนซอรัส ก็จะเป็นผู้ล่าเทอรี่เอง และ ไทแรนโนซอรัส ก็พยายามจะฆ่าเทอริซิโนซอรัส แต่เทอรี่ นั้นพยายามจะจัดการให้มันตาย แต่ไทแรนโนซอรัส พละกำลังโคตรเยอะ แล้วก็ได้กินเนื้อมันอย่างสบาย แต่ไม่นานไดโนเสาร์ทุกตัวได้หายสาบสูญไปจากโลกเพราะว่าการขาดอาหารนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสารคดีของผม ถ้าใครอยากดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะแชร์ไปให้ทุกคนในไลน์นะครับ แต่ผมไม่มีไลน์ของทุกคนหรอกครับ มีแต่ในครอบครัวผม ก็อีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ สารคดีเรื่องหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ